สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtations นะครับ ครับวันนี้เราอยู่กับช่วงของ Deckprofile แล้วแน่นอนครับว่าทุกคนกดเข้ามาแล้วมันเป็น Deckprofile Battlespirits แน่นอน และเป็น Battlespirits ของสายราชันดอกบัวเซนจูนี่โอเคครับไม่รอช้าเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่ภาคใหม่จะมากับ Double Drive นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา Deck Burning Soul ที่ผมเนี่ยจัดเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงสักทีนึงเนี่ยมาถ่ายลงให้ทุกคนดูนะครับ เริ่มกันที่อันแรกครับ เมื่อกี้บอกเซนจูมาแล้วก็อ่ะเซนจูเนี่ยใส่ไปสามเลยนะครับ หาได้ใน บี เอส สามสิบสอง นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ บี เอส สามสิบสอง เหมือนกัน โดจิห้ามงคลนะครับ มีสองใส่สอง มีสามใส่สามนะครับผม ดีมาก เมียวโอหมัดเหล็กนะครับ อันนี้หาใน บี เอส สามสิบสอง เหมือนกัน ใส่ไปเลยสามใบ เด็กนี้ต้องพึ่ง Nexus ครับ เห็น Nexus เดี๋ยวจะอึ้งนะครับ เด็กนี้ เออ เดี๋ยวไว้รอดู สปิริตนี่คือแบบว่านับนับตัวแบบนับนิ้วได้ เออ คุจกุเมียวโอนะครับ อันนี้มาหาใน บี เอส สามสิบสาม ใส่ไปสองใบ หรือใครจะใส่สามก็ได้นะครับ อันนี้เมียวโอสยบมารใส่ไปหนึ่งใบนะครับ หรือใครจะใส่สองก็ดีอ่ะ หนึ่งถึงสองใบกำลังดีนะครับ หาใน บี เอส สามสิบสาม เหมือนกัน เอ้ย สามสิบสาม ไม่ใช่ สามสิบสี่ เออ หนึ่งถึงสองใบกำลังดีนะครับผม สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ อันนี้คือที่ผมชอบผมจัดประมาณนี้เนาะอ่ะต่อไปสปิริตที่อีกใบหนึ่งที่จะช่วยเรานะครับกับเมียวโอมังกรสมุทรเป็นตัว catalyze แล้วก็เป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนมือจั่วเพิ่มได้ด้วยนะครับ ใส่ไปสามเลย แล้วก็สปิริตช่วยชีวิตไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าผมใส่เพราะผมชอบนะครับ สองใบนี้กับเทพิดาปืนใหญ่คานอนครับ ใส่สองใบ เป็น Soul Burst ด้วย เป็น revival มาแล้วนะครับ ก็คือมันจะดีตรงที่สามารถมันจะลบ บี พี หนึ่งหมื่น เนี่ยสปิริตฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เออ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นศูนย์เนี่ย ตัวนั้นอ่ะจะตาย เออ มันดีตรงนี้แหละ เอาไว้ยันเกมนะครับ เพราะว่า deck นี้ ถ้าเกิดบุกแล้วเนี่ย อื้อหือ มันยากที่จะเล่นเกมรับจริงๆอ่ะสำหรับ deck นี้นะ แล้วก็เซนโงคุฮิเมะคุองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว catalyze เพิ่ม life นะครับ อ่า เป็นตัวเพิ่ม life เอา magic ใน drop ขึ้นมือก็ใส่ไปสองใบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสองใบนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดไม่มีหรือหาไม่ได้หรือไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่นะ เออ อันนี้เป็นสไตล์ที่ผมชอบผมก็เลยใส่มา แต่ถ้าเกิดไม่มีหรือหาไม่ได้จริงก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใส่เป็นสีฟ้าใบอื่นดีกว่า แล้วก็อันนี้เป็นดาบครับผม เป็นดาบสีขาว เออ ก็คือใส่มาสองใบครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะลด life ไม่ได้ เพราะว่า ไอ้ดาบอันเนี้ยมันมี Soul Burst ซึ่ง Soul Burst เราก็มีตัวเมียวโออยู่แล้ว คือผมพยายามใส่ของที่มันเป็น Soul Burst มาเยอะๆหน่อย เพื่อว่าให้ที่เซนจูเรามันจะได้เปิดได้ พอเซนจูมันเปิดได้ปุ๊บมันก็จะได้ทำลาย cost รวมกันไม่เกินสิบของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ จะได้เคลียร์สนามได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเจอชิลก็ตัวใครตัวมัน <laughs> นะครับ อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือแค่อีกฝ่ายเนี่ยเอาสปิริตเราเอาสปิริตหรือ ultimate ตีมาก็เปิดดาบได้เลยนะครับเออ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือดาบเนี่ยมันมีความสามารถที่พอเปิด burst แล้วเนี่ยนำ บี พี ไม่เกินหมื่นห้ากลับขึ้นมือได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อรวมร่างเนี่ยมันก็ยังสามารถ re soul core ได้ต่างหาก ก็ดีครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใส่มาทั้งสองใบ จริงๆดาบไอ้พวกเนี้ยมันไปอยู่ deck ไหนก็ได้นะ แบบว่าดาบสีดาบสีขาวนะ เออ มันดีอะ ต่อไป magic ครับผม Frost Cloak นี่ ใส่ไปสองใบนะครับ ใบนี้เป็นตัวปิดเกมเลย ถ้าเกิดเล่น deck เมียวโอแนะนำต้องบังคับใส่เลยนะครับสองใบ หาใน อาร์ บี เอส สามสิบสอง นะครับ สีขาว ไปหาใส่มาซะ ให้ครบๆนะครับ ใบนี้ก็บังคับใส่ครับ ถ้าเกิดเล่นเมียวโอกับบนตราดอนะครับ หาในกล่อง สี่สิบเก้า บาทก็มี หรือจะหาใน บี เอส สามสิบเอ็ด ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็การอัญเชิญอันเปี่ยมล้นจากทะเล ใส่ไปสองใบนะครับ หาใน บี เอส สามสิบสี่ เอ้ย สามสิบสามป่ะ สามสิบสาม ไม่ใช่ สามสิบสี่ เออ ใส่ไปสองใบ หรือจะใส่สามก็ได้เหมือนกัน Burst Wall นะครับ สามใบเลย ของสามัญประจำเด็ก มันสุดยอดมาก ต่อไปครับผมของที่เรียกว่าชูเป็นของชูโรงของเด็กนี้กับ Nexus ที่จะมากมายและเยอะมากมายแก่กองเป็นพิเศษนะครับ อ่าเริ่มที่ Nexus ไม่ค่อยเกี่ยวกับเมียโอดีกว่า แต่ว่าใส่มาเพื่อความอุ่นใจนะครับ ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามใส่มาหนึ่งใบนะครับ ก็หาแบบจากเด็กอะไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันอยู่ตั้งแต่กล่องเก่าๆแล้วนะครับ แต่ว่าหาใน My Turn ได้หนึ่งใบ เพราะว่ามัน limit แค่หนึ่งใบนะครับ เก่งมากจนถึงปัจจุบันก็คือ โอ้โห มันเก่งอะมันมอบชิวให้ทุก มันมอบชิวทุกสียกเว้นแดงอะแล้วก็คอแค่สามด้วยดีมากนะครับ แล้วก็วัดอรุณปราสาทพระวิหารแห่งอรุณรุ่งนะครับ ใส่ไปหนึ่งถึงสามนะครับ แต่แนะนำให้ใส่สาม ถ้าเกิดหาหาหาได้ครบแนะนำใส่สาม แต่วันนี้พอดีว่าผมซื้อไอ้ตัว บี เอส สามสิบสี่ เนี่ยมาแค่หนึ่ง หนึ่งอันเนี่ย เออ ก็เลยไม่ได้ไปหามาใส่เพิ่มนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันจะขึ้นภาคใหม่แล้วก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวรอเล่นของใหม่เลยละกัน ก็ยังไม่ซื้อเพิ่มนะครับ เปลืองตังค์ ก็ใส่ไปแค่หนึ่งใบ แต่ถ้าเกิดใครหาได้ครบก็แนะนำสามเลยจ้ะ ดี เจ ดี ห้าชั้นแห่งบัวบานนะครับ บี เอส สามสิบสอง ใส่ไปสองใบนะครับ แล้วก็ Capital Capital บี เอส สามสิบสอง เหมือนกัน ใส่ไปสามนะครับ แล้วก็อันนี้บังคับ บังคับอย่างสุดซึ้งนะครับ อมิตะเนียวโลโชนะครับ บี เอส สามสิบสาม ใส่ไปสามเลย เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่สมควรจะเหมาะอย่างยิ่งเมื่อเซนจูมาอยู่นะครับ เพราะว่านอกจากจะเป็น core boost ได้แล้วเนี่ย อ่ะ ถึงว่าเงื่อนไขจะยากหน่อยแต่ไม่เป็นไร เรามีโซ เรามี Soul Burst เปิด ไอ Soul Burst เปิดนะครับ แล้วถ้าเกิดมีเซนจูอยู่เนี่ย เลเวลสองอ่ะ มันสามารถแยกเป็นสามใบ ก็หมายความว่า ถ้าเกิดสมมติมีแค่ไอเน็กซัสใบนี้อยู่ใบเดียวเลยนะในสนาม และมีเซนจูอยู่อีกใบหนึ่งนะครับ อย่างนี้ ปั๊บ ปรับเลเวลอะไรให้สูงสุดหมดเรียบร้อย ดูเผินๆเหมือนจะตีแค่หนึ่ง gem แต่ถ้าเกิดมีอันเนี้ยอยู่มันจะแยกเน็กซัสเนี้ยเป็นสามใบเลยเว้ย แยกสมมติเอาแยกเป็นสามใบปั๊บ เซนจูตีสี่ gem ง่ายๆ โอ้โห โคตรดี ของโคตรดีนะครับ ประมาณนี้ ก็หมดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ deck เซนจู ก็ลองเอาไปจัดตามกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้ แล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าการจัด deck เนี่ย อย่างที่ผมพูดไปหลายๆคลิปคือมันไม่มีถูกไม่มีผิดเว้ย เพราะฉะนั้นแกชอบแบบไหนก็คือจัดแบบนั้น จัดที่ชอบ แล้วก็ Burning Soul เนี่ย รีบๆเล่นกันซะ เพราะว่าเดี๋ยว Double Drive จะมาแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้การ์ดสองอันเนี้ย ถามว่าเล่นด้วยกันได้ไหม มันเล่นกันได้ แต่ว่าถ้าเล่นเป็นแบบของมันของของใครของมันอ่ะ มันจะมีเสน่ห์กับคนละแบบนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเล่นแบบว่าแนะนำ ถ้าเกิดแนะนำให้เล่นนะก็คือเล่นแยกๆกันดีกว่า อ่า แยกๆกันดีกว่าจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ดี แล้วก็จบแล้วจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน